อันนี้ยี่สิบหกนะพี่อ่ะเอ่อปุทิมยี่สิบหกแล้วก็เจริญพรบนแสนหกอ่ะแสนหกนะครับเดี๋ยวผมบวกก่อนแสนหก ปึ๊บครับแสนหกหมื่นครับอ่ะคู่นี้ห้าพัน
อ่ะ
อ่ะคู่นี้ห้าพันนะครับ
ก็ห้าพัน
ห้าพัน เอ่ออันนี้อันนี้หมื่นหก
อ่ะ
อ่ะหมื่นหก ปลดหนี้หมื่นหก เอ่ออันนี้สิบ
ไม่
สิบสิบสองห้าอ่ะสิบสองห้าแสนสองห้านะแสนสองห้า อันนี้หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าโอเค ต่อนะครับ ให้พี่พาถ่ายก็ได้พี่พายืนถ่ายให้โต้หน่อย โอเค อันนี้พาไม่สวยพี่อันนี้พาไม่ไม่สวยแต่พร้อมตลับมันมีตลับใบหนึ่ง
ใช่พี่
มันมีตลับใบหนึ่งตลับเนี่ย
ตลับนั่นแหละ
น่าประมาณ
ตลับนี่หนัก
ไม่ไม่หนักไม่หนักนะพี่น่าจะ
แกะช่างเลยพี่งั้นนะ
แก่นะน่าจะหกเจ็ดกรัมแปดกรัมประมาณนี้แหละ
ช่างเลยนี่
เดี๋ยวผมแกะสร้างให้พี่ดีกว่า เพื่อความสบายใจ แต่พระมันโหหน้าสวยนะแต่หลังก็ไม่น่าไปโดนอะไรมาไม่รู้ นี่นะเอาตาช่างไว้นี่เลยจะได้เห็นเห็นกันนี่ แปดกรัมเป๊ะๆนี่นี่เอาพี่อันนี้
มาพี่หันมา โอเคไปครับ
เป๊ะๆโอเคแปดกรัมแปดกรัมพระแปดกรัมสิบหกโห พระพระมันถูกพระสภาพนี้มันเอาสักสามสามแล้วกัน
สามหมื่นสาม
ใช่เพราะพระเนี่ย พี่ก็รู้ไม่ข้ามยี่สิบหรอก
และเนี่ย
ไม่ไม่ถึงคู่กันเนี่ยสามสาม
สามห้าได้ไหม
สามห้าเหรอ
ไปพร้อมกันเลย
เอาได้จัดไปสามห้าอ่ะเบียดเบียดเลยเบียดแอดเลยแต่ใส่ก่อน
โอเคไป อ่ะ
สามสิบห้า ซื้อก็แบบเบียดเลยฮะตอนนี้เบียดจริง
เนี่ย
เบียดจริง สักครู่นะพี่ปึ๊บสามหมื่นห้านะครับแล้วก็เดี๋ยวขอ
ตัวสามหมื่นห้า
เสมา อันนี้โค้ดนะ
ครับอันนี้
โค้ดนะพร้อมทองอันเนี้ยอันเนี้ยแบบตึงจากใจเลยพี่เอาแบบเบียดเบียดเลยนะ
เอา
สิบเอ็ดเบียดสุดเลย
สองไป
ไม่รอดพระเนี่ยไม่ถ้าไม่ข้ามแสนแน่นอนสภาพนี้
หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
สิบเอ็ดห้าเบียดจริงเบียดเบียดเบียดไม่หลอกไม่หลอกพี่
เอา ไม่สิบเอ็ด
พูดตรงๆ
หึ
แสนหนึ่งห้า โอเคแสนหนึ่งห้าพันนะครับ
แสนหนึ่งห้าพัน
อันนี้ไตรมาสนะครับ นี่ไตรมาส อันนี้พร้อมทองพี่อันเนี้ย ยี่แปด อันนี้ทองกระดาษ
สามสิบ
ผมขายได้สามสิบจากใจเลย
เอายี่สิบเก้าไป
โอเค <laughs> เบียดจริงครับสองหมื่นเก้านะครับ
อ่ายี่สิบเก้าไป
เอ่อเตา
นี่เต่าอะไรพี่
เต่าเนื้อเงินพี่ไม่แพง
ตามด้วยนะ
ใช่สามรวย
มีสองเหรียญนะพี่
ใช่เดี๋ยวเอาทีละเหรียญเอาเอาคู่เลยไหมล่ะ
เอาทีเหรียญก็ได้
เอาคู่เลยก็ได้ราคามันก็เวียดเบียดทองมันเหมือนกันอะ
แต่ทองมันเหมือนกัน
ทองมันเหมือนกัน เหรียญที่ตังวะ วันนั้นขายไปไม่กี่ตังค์วะ
พี่ขายสองหมื่นกว่าผมจำได้
อุ้ย
ใช่ไหม
นี่มันสุขใจพี่
เงินเงินพี่ขายอยู่
สุขใจพี่สุขใจพี่สองหมื่นกว่านะสุขใจอันนี้ไม่ถึง ไม่ถึงคู่นี้เอาแบบนี่เลยนะพี่ยี่สิบสอง
ยกคุยนะ
อ่ายี่สิบสองก็มันขายได้เอาเต่าเปล่าหมื่นบวกลบแต่ทองมันทองบาง
ยี่ห้าไปพี่
ๆยี่สิบสี่พันหนึ่งโอเคจัดไป
เอา สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ ลงง่ายๆอยู่แล้วอันนี้ปิดตาพระแก้วพร้อมทองสิบสี่ พระประพระเปล่าหมื่นสองบวกลบ นี่ทองกระดาษ
เอาสิบสี่สิบห้าไปพี่
สิบสี่ห้ามันเบียด
สิบห้าไปแหละ
เอาได้ไปเอาสิบห้าก็สิบห้าเอา
หมื่นห้า
ผมเบียดจริงนะเนี่ยนี่ราคาขายผมเลยเนี่ยที่ที่พี่ขอผมมาอันนี้เอาไว้ก่อนนะพวกนี้มัน
อันนี้ไปก่อนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เอาไว้ทีหลัง เอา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 อันนี้เอ่อสุขใจ สุขใจนะครับสุขใจทองเหมือนกันนะพี่นะนี่เหมือนกันทองเหมือนกันพระเปล่าๆเนี่ยบวกทองคู่เนี้ยเอาแบบแน่นๆเลยนะพี่นะสิบสี่
อ่า ยกคู่เหรอ
ใช่เพราะว่าพระพระมันอยู่ประมาณห้าหกพันบวกลบทองมันบางๆสิบสี่
สิบหกไป
สิบห้า
สิบหกแหละ
ตกองแปดพันเลยนะพี่
อ่า
พูดพระเปล่ามันแค่สี่ห้าพันเองนะพี่ตอนเนี้ย
นั่นแหละสิบหกไปเลยพี่
สิบห้าแหละพระเปล่าสี่ห้าพันเองนะ
อ้าวไปสิบห้า
โอเคสิบห้าอ่ะ สิบห้าปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกรมตำรวจนี่เอาเอาเอาที่ไม่สวยก่อนนี่ เอานี้ก่อนนะคู่นี้
เอาไปทีลงเลยพี่
เอาได้อ่ะ
เร็วๆเลย
องค์นี้นะ ห้าพัน พระมันขายได้สามพันมันเป็นพ่นทราย
แปดพันไป
ไม่ได้อันนี้ยอม
เท่าไหร่ สูงสุด
ห้าห้ามันขายได้หกพันเนี่ยประมาณนี้อ่ะห้าห้าอ่ะ
เอาห้า
อันไหนไม่ไหวผมยอมแล้วเพราะว่ามันลงจริงพี่
ไม่เป็นไรพี่
ใช่มันลงจริงๆอันนี้หกพันอันนี้สวยกว่านั้นอันนี้หกพันซื้อ
อ่าหกพันไป
ทองเหมือนกันอ่ะหกพัน โอเค อันนี้อันนี้สวยเดี๋ยวอันนี้ขัดเงา ออกเส้นคอลางๆนะอันเนี้ยอันเนี้ยซื้อหกพันเพราะพระมันลุง
เจ็ดพันไป
หกพันพี่ขายหกห้า
เอาเอาไป
โอเคหกห้า
ไป
หกห้าหกพันนะขายได้หกห้าไม่เกี่ยว
หกพัน
โอเค อันนี้มหาลาภอันนี้ไม่แพงอันนี้อันนี้ห้าพัน มหาลาภไม่แพง
หกพันไปหกพันไป
ไม่ได้พี่พระพระพันกว่าบาทเอง
หกพันไปแล้ว หกพันแหละ
มันไม่รอด <laughs> พระพันกว่าบาทเอง
เอาไป
โอเค
ห้าพัน
ห้าพัน อ้าวฮะอันไหนข่าวได้ผมให้ไม่ไม่ไม่ว่า
เหมือนเหมือนซื้อเหมือนซื้อซื้อผ้าแถมทองเลย
ไม่พี่พระมาพันกว่าบาทจริง
ไปเลย
อันนี้ไตรมาสอันเนี้ยอันนี้พระก็ไม่แพงอันเนี้ยสี่สิบห้า
อ่า ห้าสิบไป
โอ้โหแน่นเลยนะ
สี่ห้าซื้อดีแล้วนะ
นั่นเออเพราะพระมันพันบวกลบเองนะพี่ทองแม่งเจี๊ยบเลย
ห้าสิบ
พันสองพันสามเองมา
ห้าสิบไป
เออ นั่นเลยนะสี่ห้าแหละ
อ่าสี่พันห้าอ่าสี่พันห้า
ผมซื้อเพียจัดเลยนะ เนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานเลยผมไม่หลอก <laughs> มันพังถูกจริง อันนี้ไว้ก่อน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 นี่นี่อันนี้ เอาซ่องก่อนโอ้โหนี้ไม่สวยอันนี้ หกพัน
ไป
โอเค อ่ะหกพัน
มันจะเสียเวลานาน
ได้พี่ไม่ใช่ปัญหา อันนี้เต่าก็ไม่แพงอันนี้ไม่แพงอันนี้เอา เอาเอาสี่สิบห้าเหมือนกัน
ห้าสิบไป
สี่ห้าแหละพระก็พันกว่าบาท
ห้าสิบไปแล้วพี่
พันพันกว่าบาท
ก็นั่นแหละห้าห้าพันไปเขียนง่าย
พี่ดูทองดิ <laughs> อ่าห้าพันอ่ะ
เอาเถอะห้าพันไป ห้าพัน เขียนง่ายไป
อืมห้าพัน อันนี้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อันนี้พระหมื่นต้นต้นตลับใบหนึ่งสิบเจ็ด
สองหมื่นนะพี่
ไม่รอด
สองหมื่นไป
สิบเจ็ดเบียดเลยพี่เบียดเลย
สองหมื่นไปเอานะ
สิบเจ็ดห้ามันเบียด
เอาสิบแปดไป
อ่ะสิบแปดไป
หมื่นแปด
ไปหมื่นแปด อันนี้พระถูกเลยลูกพี่
ใช่อันนี้พระถูก
อันนี้พระถูกมากอันนี้สักสี่พันได้ไหมพระขายได้เจ็ดร้อยพระขายได้เจ็ดร้อย
อันนี้พระถูก ห้าพันไป ขึ้นมาดูดิ
เอาไว้ก่อนนะพระขายได้พระขายได้เจ็ดร้อยทองมันเป็นทองโอ้โห
แปะเลย ได้อะไรอ่ะ
สี่พัน
ห้าพันไป
สี่พันพระขายได้เจ็ดร้อย
สี่พัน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 อันนี้ก็แถมมา
พระขายได้สี่ร้อย
สี่พัน
อันเนี้ยอันเนี้ยสี่พัน เฮ้ยอันนี้นวะ
ฮะ
อันนี้นวะอันนี้นวะขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้นวะ
ดูก่อน
นวะนวะสองพันกว่าใช่ป่ะสองสองสาม หกสิบห้า
เจ็ดสิบไป ลงไปเลย
โอ้โหแน่นจัดเลยนะ ไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงจะตัดกูได้ไหมเนี่ยมึงดูราคา
เอาหน้าพี่
หกห้านะพี่นะ
เอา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 
ขายได้เจ็ดพันเออ ผมผมซื้อแบบซื้อโหแน่นเลยนะเบียดแบบเบียดแอดเลยนะ อันนี้สุขใจอันนี้หกสิบห้า
อ่า
ขายได้เจ็ดพัน
เอา
หกห้า
เจ็ดพันไป
หกห้าพี่
พี่ดูผมแปะไว้ข้างหลังนี่
โอ้โหพี่ซื้อหมด <laughs> แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันซื้อได้เมื่อก่อนมันก็ขายได้
เอาซื้อมาตอนโน้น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  เจ็ดเจ็ดสิบไป
หกห้าแหละเบียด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 
เจ็ดสิบแล้ว เอาเอาหกเอา
เอาเออผมเบียดจริงๆอืมอย่าไปยากง่ายๆ
แต่มันจะยากเย็น
โอ้โหอันนี้อันนี้สักสี่สิบห้าแล้วกัน
ห้าสิบไปเขียนง่าย
โอ้โหพี่พัน
เอาคุณนำไปเลี่ยมทองมาแทงมันเถอะ
พันบวกลบเองนะ โอ้ทอง <laughs> โอเคอ่ะห้าพันก็ห้าพัน
ห้าพันเขียนไป
เฮียซื้อโคตรดีเลยกู <laughs> เหนื่อยจัดเหนื่อยจัด
โอ้ยซื้อแพง ซื้อแพงแรงบุญ
โอ้โหพี่พวกนี้พระหลักพันลูกพี่สภาพนี้หลักพันหมด คู่นี้ แน่นๆเลยนะสิบสอง
สิบห้าไป
ไม่รอด
รอดที
ไม่รอดไม่รอดจริงๆพาไม่ถึง
ห้าไป เอาสิบสี่
สิบสามเบียดอ่ะสิบสาม
เอาสิบสามไป สิบสามหมื่นสาม
สิบสาม อันนี้
อันนี้สวย
อันนี้ สิบห้า
เก็บไว้ก่อน
ซื้อมาแพงใช่ไหม
เก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บไว้ก่อนเพราะว่าน่าจะมันไม่มันอยู่พาหมื่นสองหมื่นหมื่นสองสิบเจ็ดสิบสอง
ไม่เป็นไรพี่
อันนี้ซื้อแพงเปล่า
สองหน้า
ไม่สองหน้าหน้าเดียวซื้อแพงไหม
จำไม่
ศูนย์แปด พาไม่แพงอ่าอันนี้นะเก้าสิบ
เอาวางไว้ก่อน
โอเคซื้อแพงเอาเอาออกก่อนเราจะไม่ยุ่ง อันนี้ของเรามันกี่กรัมวะพี่แก จะสักครู่นะพี่ผมเอาของผมมาชั่งดีกว่า
พี่เอาเปล่าพี่มาชั่ง
เออ เก้าจุดแปดประมาณเก้าจุดเก้าจุดห้าประมาณนี้เพราะมันมีพลาสติกด้วยอ่ะเอาออกผมเก็บก่อน
ครับครับ
ปึ๊บ ทองเดี๋ยวผมชั่งรวมนะ สิบหกทองก็ประมาณห้ากรัมเพราะมันมีพลาสติกถูกปะหักไปประมาณหนึ่งจุด
รวมเท่าไหร่พี่
มันสิบหกจุดเก้า มันหักไปประมาณกรัมกว่าเพราะมันมีพลาสติกมีอะไรข้างในด้วยถูกปะ
พี่ลองตีมาเดี๋ยวถ้าไปได้ผมขายให้ไม่ไม่
อ่ะ ได้ได้ได้
เก็บครับ
เอ่อ ตีพาสักสิบกรัมใช่ป่ะพี่แก ตีพาสักสิบกรัม
ฮะ
สิบกรัมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สิบกรัมเหรอ
ปึ๊บ องค์สามสิบสอง
ไม่ไหวพี่
ไม่รอดใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเพราะว่าพี่น่าจะโดนมาแพงใช่ไหม
ไม่รอดไป
ซื้อมาองค์เท่าไหร่เนี่ยจะจากใจเลย
สี่หมื่นกว่าบาทมั้งรวมทองเนี่ยเพราะว่าผมทำทองเอง
หู โอเค โอเคเข้าใจทำทองมันแพง
ทองเองมันแพงทำอ่ะ
ใช่มันทำมันแพงพี่ ทำมันแพงอันนี้สี่พัน ถ้าขายได้พันหนึ่งโอเคสี่พัน
อ้าวสี่พัน
สี่พัน อันนี้โอ้โหเหมือนกันเปียบเลย
ไงพี่อ่า
อันนี้อันนี้มันคนละมันมีใหญ่กับเล็กอันเนี้ยเอาที่ลงก็ได้อะที่ลง
อ่า เอาที่ลมดีกว่านี่มันสวยกว่า
โอ้โหโสธรก็ ราคานะไอ้โต คู่เนี้ยคู่เนี้ยยี่สิบได้ไหม
ยี่ห้าไป
ไม่รอด เบียดเลยนะ
ไปเถอะยี่ห้าเนี่ย
ไม่รอด
เอานะ
มันไม่รอดเอายี่สิบสองอ่ะ
เอาไปยี่สองสองหมื่นสอง
โอเคยี่สิบสองอ่ะ โหแน่นๆเลยเว้ย
สองหมื่นสอง
อันนี้ อันนี้ประวัติอันนี้ไม่แพงเลยพี่อันนี้สักโอ้โห อันนี้สามพันห้าได้ไหม มันพระมันหลักร้อยเลยอ่ะ
ห้าพันไป
ไม่เอาเอาไปก่อนนะ
เอาอะไรไม่เอา
อันนี้ยอมมันมันย่อยจัด
ไม่เป็นไรเลย
อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้
อันนี้มันเป็นพระของเล่นเลี่ยมทองอันนี้สี่พัน
อ่าเข้าใจ อ่าไป
ซื้อทองเฉย อ่ะสี่พันแป๊บหนึ่งมีอะไรต่อ
นี่เลยพี่
อ่ะเหรียญทองคำอ่ะ
เอาทีละเหรียญ
ขอช่างรวมเลยนะเพราะมันรุ่นเดียวกันลูกพี่มันรุ่นเดียวกันขอช่างรวมเลยแล้วกัน
อ่า เหรียญละบาทมั้งใช่ไหมพี่
มันเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกมันหักถุงไปหน่อยหักถุงก็ตกถึงเจ็ดสิบสามถุงใบใบละกรัมเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามอ๋อเอาเอาสอบมาดิ โอ้โหถ้าเป็นรุ่น ผมจะเช่ามาแพงแน่เลยเนี่ยเช่ามาราคาเล่นใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้โห นานยัง
มาแล้ว
เช่าจากวัดเหรอพี่หรือเช่าจากเซียน
ทั้งวัดทั้งเพื่อนทั้งมั่วหมด
อ่าเจ็ดสิบสามคูณ อันเนี้ยพี่กำยี่สิบสี่ได้ไหมสองพันสี่ได้ไหม
อะไรนะพี่
กำยี่สิบสี่ได้ไหม
พี่ซื้อไปราคาทองหรืออะไร
มันเนี่ยอันเนี้ย สัก
พี่เราพี่ลองตีเป็นเหรียญก่อน
โหมันมันพระมันไม่ได้เล่นอะไรพี่
ไม่เป็นไรพี่ลองตีเป็นเหรียญก่อน
เนี่ยแสนเจ็ดห้า รอดไหม
ไม่รอพี่ไม่เอาไม่เอา
ขาดทุนเนาะโอเคซื้อมาแพง
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บได้อันนี้
เออเพราะว่าอย่างเงี้ยผมเอามาพระมันไม่เล่นพี่มันพระไม่เล่นเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรพี่
มันมันผมขายได้กำยี่ห้าอืมถ้าพระไม่เล่นเราขายมากกว่านั้นไม่ได้พี่
ครับไม่เป็นไรอันนี้ อันนี้เก็บกลับไป
นี่เท่าไหร่เนี่ยสามเหรียญทุนเนี่ย
สองแสนกว่าบาทมั้ง
เหรอสองแสนนะ
ไม่เอาพี่
ซื้อเบียดค่าทองเอาโอเค
ไม่เป็นไรพี่ผมจัดพวกนี้เดี๋ยวผมไปค่อยไปต่อ
ได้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  อันนี้ไม่มีไม่มีพระเหรออ๋อนี่พระอยู่นี่
เฮ้ยระวังขาไม่ได้ปิดนะ
ราชาทรัพย์อันนี้กุดทองคำ อันนี้ อาจารย์วราอันนี้ปีอะไรหกกว่า
หกสามป่ะเห็นไหม
โอเคสามจุดเก้า มีซื้อมาแพงไหม
นะ จำ สองสองหมื่น
หมื่นได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
โอเคโอเคเก็บ เพราะว่าพวกนี้มัน อันนี้อ่ะ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่เอาโอเค
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่เป็นไรพวกกรอบช่างมัน
อ่า
เอาของนี้
ชนะจนอันนี้อะไรเนี่ยพี่
อันนี้ออกมา
อันนี้ทองคำเหรอ
ใช่
โหพี่ซื้อมาแพงใช่ไหมพวกเนี้ย
มันก็ต้อง
อืม ผมก็อยากซื้อหมดแหละแต่มันซื้อไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมอยากซื้อพี่หมดอะแหละ
ลองว่าลองว่าราคาก่อนถ้าได้ก็ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม ผมเข้าใจนะผมก็อยากซื้อแหละ อันนี้ไม่สวย เจริญพรล่างเหลือกี่ตังค์วะ วันนั้นขายไปไม่กี่พัน แต่ถ้าเจริญพรบนก็ยังหมื่นกว่า หมื่นต้นต้นต้องอย่าใช้คำว่าหมื่นกว่า
บนยังไม่แพงเลยนะ
เออ ต้องใช้คำว่าหมื่นต้นดีกว่า หมื่นกว่าไม่ได้ นี่ล่างอันนี้ล่างล่าง โอ้โหล่าง ล่าง ล่าง กูล่างมีบนเหรียญเดียวเหรอพี่
บน
เหรียญเดียวที่เหลือล่างหมดเลย
อยู่ บนออกมัน
เหลือล่างหมดเลยลูกพี่
ใช่
สภาพเขาจะมีสวยเหรียญเดียวนะ
นี่บน
ได้ไล่กันมีมีเหรียญเดียวนี่ไงมีเหรียญเดียว
บนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหรียญ
อันนี้ทอง
เจ็ดเหรียญอันนี้ทำเองอันนี้แยกเอาอ่ะอ่ะพวกนี้จะเป็นทองบาง พวกนี้จะเป็นทองบางพี่พาตัวหาพี่ก๊อฟ ตัวหาพี่ก๊อฟ เจ็ดเหรียญ
โทรว่าไงบ้างพี่
ก็บอกว่าทำธุระอยู่ ซื้อพระอยู่ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดดิหกดิพี่ออกไปเหรียญหนึ่งใช่ปะ
ใช่
โอเคหก
อันนี้ผมแยกไว้ก่อนเดี๋ยว
หกเหรียญหก
พี่ค่อยตีให้ผม
หกเหรียญ มันทองเอา หกเหรียญเหรอ หกเหรียญสัก ห้าห้าได้ไหมพี่
เก็บไว้ก่อน
ได้เพราะว่าพระมันขายไม่ถึงหมื่นอ่ะพระมันหกเจ็ดพันใช่ปะ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่
ทองมันเป็นทองบางๆดูสิอ่ะอันนี้เจริญพรบนเอ้ยเก็บเถอะมัน
เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไร
มันแน่นมันแน่น แล้วพ่อรวยจะซื้อพี่ได้ปะวะ
ไม่เป็นไรพี่ว่ามาถ้าไม่ได้ผมก็กลับไปขายพี่ พวก
ผมก็อยากซื้อแหละแต่ว่า ราคาแม่งแน่นว่ะ น่าจะแน่นพี่น่าจะโดนมาเต็มอ้อแหละผมรู้แหละ อย่างเงี้ยอ่ะพี่จะเอาผมเหรียญเท่าไหร่ถามพี่ดีกว่า เออผมซื้อได้ผมซื้อซื้อไม่ได้ก็ต้องยอมเพราะว่าพ่อรวยขายยากจริง
เอางี้เอาแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวผมถือกลับ
อืม อืมผมก็อยากซื้อมาเป็นทองคำอ่ะผมอยากซื้อมาเหมือนกัน
เพราะว่า ผมไปขายมันได้แพงกว่าเพราะว่าผมมีใบมีใบทองแล้วเวลาไปขายพวกอ่ะมัน
สนิทกัน
มันมันได้เยอะกว่า
เขาไปไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่รู้นะผมไม่รู้หรอกเขาทำไงแต่ว่า
อืม
ผมทำทองเองมัน
เข้าใจ
ทำมาใบละสามสามหมื่นกว่าหมด
โอ้โหแต่เวลาขายดิ
ก็เดี๋ยวผมจะแยกทองขายกับพวกเนี่ย
<laughs> อืม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะพี่พี่ตีตีเท่าไหร่พร้อมทอง
อันนี้เหรออันนี้แสนสอง
เออ โอ้โหตอนนี้ไม่ถึง
ใช่
พร้อมทองพร้อมพร้อมเรียมมันนะ
ใช่พี่
โอ้โหโอเค
ผมขายได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
อืมแล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ผ้าเปล่ามันดูเลขมันมีเลขอีกสองห้า
อันนี้
ทองทำมาห้าหมื่นแล้วก็ใบเนี่ย
โอ้โหมันเป็นตลับเพชร
จริงใช่
ตอนทำมันนะอันนี้เลยนี่เลขสองห้าอันนี้เลขสองตัว
อันนี้สองหนึ่ง
อันนี้ตองหนึ่ง อันนี้ปีห้าเจ็ด โอ้โหพี่เล่นของของแรเข้มท่านเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ผมไม่หาเขาเขาก็ซื้อมา
ใช่ไหม
ใช่
เอาซื้อหมดผมก็อยากจะซื้อหมดนะแต่ว่าโหมันจะเบียดวะวะเหนื่อยเนาะ
ไม่ต้องพี่ไม่เป็นไรเอาแค่นั้นแหละแค่นั้น
เนาะ คืออยากซื้อพี่เข้าใจป่ะมาเนี่ยผมผม
ผมถือมาก็ผมรู้แล้วว่ามันมันเดี๋ยวจะได้ไม่ได้
ผมเป็นคนที่ที่ชอบซื้อแต่ว่า
ก็เนี่ยทำทองมาไป
ผมเข้าใจเข้าใจ
เนี่ยห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอ้โห
จริง
ได้อย่างเงี้ยเนื้อเงินเนี่ยเหรียญเท่าไหร่พี่
นี่เหรออันนี้ผมทำทองไปเองก็ห้าหมื่นเหมือนกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม
เออ โอ้
ไม่งั้นผมแยกกรอบขายกับขายพระมันง่ายกว่าเพราะมีใบทองโพสให้น้องโพสขายก็ได้แล้ว
อืม
พอโพสในสายก็ ปิวแล้ว
อืม
เราก็ขายไป
มีใบทองอะนะ
ใช่มีใบทอง
แล้วพระเปล่าเหรียญเท่าไหร่พี่เตี่ย
อันนี้เหรอ
เออ
หกเจ็ดหมื่น
โอเคอันนี้ยอม
ยอมไม่เป็นไรพี่
ไม่ไม่ไม่อยากยุ่ง
ตอนแรกผมจะไม่โยกมาหรอกแต่พี่บอกเอาโยกมาก่อน
ได้ได้เพราะว่าพ่อรวยไม่ไหวจริงนะเอ้ยนี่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 
อันนี้นี่
อันนี้อันนี้หกพันได้ไหม
ไปหกพัน
โอเคหกพันอ่ะ มีหลงอยู่องค์หนึ่งมีอะไรอีกวะ
เสียเวลา
มีอะไรผมซื้อได้อีก
มันมีพาย่อยอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไป
เอาเดี๋ยวอันนี้อันนี้กรอบพี่เก็บเนาะโอเค
ใช่
อันนี้เอ้ยนี่นี่กรมตำรวจกรมตำรวจมามามา
นี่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  ไป เอาคุณตำรวจไป
นี่อ่ะ กรมตำรวจอันนี้ขัดเงา
อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้เหรียญโล่ อันนี้ทองคำเนาะ
อันนี้พุทธลงยา
ทองคำ
พุทธไปแล้วไปไหนวะ เออ
เนี่ยคู่คู่เนี้ยพี่หมื่นหนึ่ง
ไหน
นี่ได้ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยสี่สิบอันเนี้ยหกพัน
สี่ไปนะ
มันไม่สวยอ่ะอันนี้หมื่นหนึ่ง
อันนี้หกพันห้าไปพี่
เอาหกพันห้าได้อ่ะหกพันห้ากล่องหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่คู่นี้เท่าไหร่
คู่นี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นสองไป
หมื่นหนึ่งพี่มันเบียดเอาหมื่นหนึ่ง
เอา เดี๋ยวกดไม่ทันแป๊บนึง
อ่าหมื่นหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ก่อนหมื่นหนึ่งอะไรนะ
หกพันห้าครับ
หกพันห้า
อันนี้สี่พัน
ไป
อ่ะสี่พัน อ่ะ
อันนี้
อันนี้
อ่าว่า
คู่นี้มันเป็นพระ นี่โอ้โหประมาณคู่นี้ <coughs> หกพัน
แปดพันไป
พี่มันหนึ่งจุดหน่อยเองนะ
แปดพันไป
พี่รอดเจ็ดพันอ่ะ
เอาเจ็ดพันไปลุย
โอเคเจ็ดพันองค์สองพันห้าเลยนะเนี่ย
โอ้ไปนะพี่
อ่ะ เจ็ดพัน ปึ้ง มีอะไรไหม
เอาที่แค่นี้ก็ได้ดิ
อ่ะ
เดี๋ยวพาย่อยๆที่ไม่รู้เดี๋ยวหยิบมาใหม่เดี๋ยวเก็บไปไว้ก่อน
ได้หมดแล้วนะแล้วมันมีพวกนี้พี่ไม่ไม่ขายอ่ะ
ไม่ต้องพี่ไม่เป็นไร
อันนี้พี่ดูไปแล้ว
เสมาไม่ขาย
ไม่ต้องอะไร
แล้วเนี้ยอันนี้อันนี้ได้อะไร
ไม่ต้องไม่ขายแล้วพี่ก็เมื่อกี้ว่าไม่ขายก็ไม่เป็นไร
โอเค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 อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวตัดจบไปก่อน
โอเคตัดจบไปก่อนอ่ะอ่ะเก็บก่อนเก็บอันนี้จบแล้วนะอันนี้ทองพี่ทองทองทองเก็บก่อน
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้พี่เอาไว้ใส่พระ อันนี้พี่ลองบวกดูได้เท่ากับผมปะ
พี่เท่าไหร่
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย พี่พาตะโกนเรียกเอาเอากระเป๋าเงินลงมาดิ โทรหามันก่อน เดี๋ยวพี่ขึ้นไปยกมันหนัก
ผมเพิ่งใช้ด้วย
ได้ครับ
ทำจะรถ
นี่ครับ ขอราคากันทึมๆเลย ขอกันเห็นๆเลยฮะ ขอราคา เจ็ดแสนเจ็ดแสนกว่า คนเบียดหมดนี่กำไรสามหมื่นถึงวะ เบียดจริงโหแต่พ่อรวยพี่เขาเต็มอ้อนเลยนะแต่ตอนนี้มันขายยากป่ะ
โอ้โหใช่
แต่ถ้าเขาขายพวกไลฟ์สดอ่ะขายได้
เออที่เขาบอกของจริงหมื่นตอนนี้ขายได้สามสี่หมื่น
ใช่ไหมเหรียญเงินนะนะ
ก็วันนั้นที่เขา ไอ้นี่มาอยู่ที่พี่เปียซื้อมา
อ๋อเออเออเออ กูพระทองคำกูก็อยากซื้อแต่มันซื้อไม่ได้ว่ะแต่หลวงพ่อรวยมันแพงสมัยก่อนอะเข้าใจ ตอนนี้ลงเยอะ เราซื้อได้เท่าที่ซื้อฮะตอนนี้
พี่ เจ๊ก็จดผิดนะครับเพราะว่าเที่ยง
อ๋อจดผิดหรือเปล่าแต่ตัวผมอะบวกตามอัน
เอาที่พี่ก็ได้จะได้
นี่เอาเพราะผมได้มากกว่าพี่นะ
ใช่ผมจดผมจดไม่ทันมันดีบอก
<laughs> ผมไม่ได้มากกว่าพี่นะ
อยู่ห้องน้ำไม่รู้ว่าไฟหน้าบ้านที่เสียงผู้ชายก็เลยเปิดกล้องดู ก็เห็นนึกว่าพี่ชายกลับไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้ผมจ่ายก้อนนี้ก่อนเดี๋ยวไหมพี่จะได้ไม่งงโอเค
ได้ นี่ผมโทรหาพี่เนี่ยตั้งนาน
อ๋อโอเค
ที่พี่บอกจะให้วิ่งไปหาเลยจะมาหาผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมว่างมาเอง
อ๋อ อันนี้ก็ได้ เท่าไหร่นะเจ็ดเท่าไหร่วะเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วพี่เนาะ สองสี่
เจ็ดเก้าหนึ่ง พี่ก็ปัดขึ้นไปเลยง่ายกว่านะ
หก ก็เจ็ดอาเป็นเจ็ดแสนแปดแล้วกัน
อยากยังทำเลย
ง่ายดีเนาะเท่าไหร่วะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นก็
สามเจ็ด อ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยกล่องนี้ไม่เต็มนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับเดี๋ยวอันนี้ก่อนเพราะวันนั้นผมดึงไปจ่ายกี่บาทแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ห้าหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบพอดีเลยนี่นะเพราะวันนั้นผมดึงไปสองหมื่นอ่ะ เจ็ดแสนแปดจบชุดนี้ก่อนนะครับเจ็ดแสนแปดปัดให้พี่เข้าไปอีกเก้าร้อยนะครับพี่เขาขอได้แค่เจ็ดแสนห้าเองผมกดเกินนี้
อันนี้
อันนี้จบก่อนนะครับเจ็ดแสนแปดนี่แค่นี้เจ็ดแสนแปดครับพี่ๆครับดูนะฮะ ดูนะครับอ่ะพี่พาดยกเก็บก่อนเดี๋ยวขอดูพาย่อยต่อไป อันนี้ล้างไปเลยนะ โอเค